ด้วยการเติบโตของ Dogecoin ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะลงทุนใน Meme Coin หนึ่งในเหรียญมีมที่ดีที่สุดที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเนื่องจากการรองรับจากบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่าง elon musk เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว Dogecoin เป็นหนึ่งในเหรียญมีมอันดับต้นๆที่ให้ผลตอบแทนมหาศาลแก่นักลงทุนในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ราคาของ Doge ได้เติบโตขึ้นอย่างมากและประสิทธิภาพของมันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่นำเหรียญไปสู่การวิ่งขึ้นครั้งใหญ่ ความสำเร็จของราคาเหรียญมีมนี้เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการประชาสัมพันธ์ของ elon musk ซี อี โอ ของเทสลาซึ่งมักจะใช้ Twitter ของเขาเพื่อเพิ่มอิทธิพลต่อราคาของเหรียญ ราคาของ Dogecoin ในวันนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้าเก้าสาม ยู เอส ดอลลาร์ โดยมีปริมาณการซื้อขายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกแปด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อพิจารณาจากราคาที่เพิ่มขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ คาดว่ามีมสกุลเงินดิจิตอลนี้จะดึงดูดความสนใจของนักลงทุนรายใหม่จำนวนมากขึ้น ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม ราคาของ Dogecoin เริ่มต้นได้ขาขึ้นเพื่อกระตุกความสนใจให้กับนักเก็งกำไรใน cryptocurrency แต่วันนี้มันกลายเป็นเหรียญมีมที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยมูลค่าตลาด สิบเอ็ดจุดแปด พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ เป็นระยะเวลา เจ็ด ปีติดต่อกัน ราคาของ Dogecoin ค่อนข้างคงที่ตามข้อมูลทั่วโลกเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมปี สองพันสิบห้า Dogecoin มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ แปดหกเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงสั้นๆ ซึ่งเป็นราคาที่ต่ำที่สุดตั้งแต่มีการสร้างโทเค็นขึ้นมา แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อ Dogecoin พบกับเสน่ห์นำโชคในตัว โดย elon musk ซี อี โอ ของ Tesla ได้ทวีตในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มกราคมเกี่ยวกับ Dogecoin มูลค่าของ Dogecoin ก็พุ่งสูงขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสองหกสี่สอง ยู เอส ดอลลาร์ เมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วราคาของ Doge ได้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดสอง ต่อ Doge ซึ่งเป็นมูลค่าสูงสุดตลอดกาลของ Dogecoin และด้วยอนาคตที่มีความหวังของ Dogecoin ผู้ที่ชื่นชอบคริปโตหลายคนเชื่อว่าเหรียญมีมอื่นๆ จะตามรอยเท้าของอัลฟาของพวกเขาเช่นกัน โดยรวมแล้วอาจกล่าวได้ว่า Meme Coin อยู่ที่นี่เพราะมีศักยภาพสูงอย่างน่าประทับใจในอนาคตของ cryptocurrency และสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วชอบรายการข่าวสาร cryptocurrency ที่มีสาระและฟังเพลินๆแบบรายการของเราก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ